สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้อ้ายครับผม วันนี้กลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้จะเป๋นเมนูในส่วนของจี้กุ่งนะครับ เป๋นเมนูอาหารต๋ามฤดูกาลเนาะ ช่วงนี้มันเป๋นป้าแล้งมา มันตึงถ่ายคลิปถ่ายหยังตึงบ่ได้ครับปี้อ้าย มันตึงฮ้องนี่กะนะครับ ก็เลยจัดก๋านมาเหียนะครับ <laughs> ก็หาอยู่หากิ๋นกั๋นต๋ามวิถีนะครับเนาะ วันนี้เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกจี้กุ่งนะครับ อ้าว เดี๋ยวเฮามาดูวัตถุดิบกั๋นเลยนะครับ วัตถุดิบเฮาก็จะมีจี้กุ่งนะครับ อันนี้วิถีก็ทอดกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ทอดหื้อมันกรอบๆ เลยครับ ด้วยเวลาเฮาต๋ำจะได้ต๋ำง่ายๆ นะครับ แต่บ่ดีคือมันกรอบล้ำจ๋นเถิงขั้นกับไหม้นะครับ เวลามันไหม้แล้วมันก็จะขมไปหมดนะครับ ส่วนผสมก็จะมีง่ายๆ เลยนะครับ มีเกลือนะครับ โอมามินะครับ ตางเพก็จะเป๋นพริกหนุ่มเฮาจี่นะครับ แล้วเฮาจะมีพริกแด่จี่ตวยนะครับ พริกแด่นี่จะเพิ่มความเผ็ดหื้อหน้อยนึ่งนะครับ พริกหนุ่มเนี่ยบางเตื้อถ้ามันบ่แก่แต๊ๆ มันจะบ่ค่อยเผ็ดเนาะ หรือว่าท่านใดตี้บ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกแด่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของหอมแดงจี่นะครับ แกะเรียบร้อยละนะครับ สุมานะครับ ลืมหอมขาวกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่กระเทียมไปตวยนะครับ ครับ ต่อไปเฮาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยนะครับ ด้วยก๋านใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ ปี้อ้าย เกลือนี่ใส่ไปพอประมาณนะครับ เลือกกะเอานะครับ บ่ดี <laughs> ใส่นักเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเฮาเอาไปใส่กำลุนได้นะครับ ถ้ามันล้ำไปนะ ตึงบ่ใค่ถ่านะปี้อ้ายเนาะ <laughs> คืนนี้เนาะ ความเค็ม <laughs> อ้าวครับ เอากระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ กับพริกนี่ ลงไปโขลกกั๋นเลยนะครับ เมนูง่ายๆ ง่ายๆ นะครับ เมนูนี้นะครับ ถือว่ามาแอ่วหากั๋นนะครับ ปี้อ้ายเนาะ ขอบคุณนะครับตี้จ้วยติดต๋ามช่องน้อยๆ ช่องนี้นะครับเนาะ <laughs> อยู่ตวยกั๋นไปเมินๆ ก่อนนะครับเด้อ ฟังก้ายฟังนายกั๋นเตื้อนะครับ อ้าว ต่อไป หอมแดง เอ้า ใส่ไปเลยนะครับ พริกหนุ่มเฮานะครับ โขลกเลย สลัดจี้กุ่งนะครับ ถ้าเฮาจี่นี่จะได้ไปแหมฟีลเด้อปี้อ้ายครับผม ถ้าจี่นี่จะหอมหน่อยนะครับ พอดีวันนี้น้องบ่าวก็ไปผ่อละ ถ่านมันบ่มีนะครับ ก็เลยบ่ดังสักกำนะครับ ทอดเอานะครับ แต่ทอดก็โอเคอยู่นะครับ ครับ เป๋นก๋านรอจ๊า ใส่จี้กุ่งไปเลยนะครับ นี่ ประมาณ 10 กว่าตั๋วนะครับ ได้มาแต่คืนนี้นะครับ สดๆ ร้อนๆ <laughs> สดๆ ร้อนๆ ต๋ำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ ไอ้ครับผม มันจะมีความมันเนาะ น้ำพริกจี้กุ่งนี่นะ สุดยอด ทอดกรอบมาเรียบร้อย ครับ จากหั้นเฮาตำจ๋นละเอียดแล้วนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับ เฮาตำ พยายามตำเนี่ยก็ ขา ตรงขานะครับ หื้อละเอียดแล้วจะมันมากเลยครับปี้อ้าย เวลาเฮากิ๋นมันก็จะบ่มีกากนะครับเนาะ เอาละ น้องบ่าวก็จะใส่อูมามิลงไปเลยนะครับ ผงนัวเฮา ฉันนั้นลองชิมดูก่อนนะครับ ชิมรสดูก่อน <laughs> มันจะจ๋างแค่เกลือนะปี้อ้ายเนาะ ครับ เดี๋ยวน้องบ่าวชิมก่อน อื้อหือ จะได้ครับ อร่อย มัน เกลือก็จับละนะครับ ถ้ามันจ๋างเฮาก็เติมเกลือลงไปเนาะ อันนี้จับพอดีเฮ้ยปี้อ้ายครับผม <laughs> วันนี้มือแม่นเฮ้ย นี่ครับ จะได้น้องขอฝากไว้นะครับ สำหรับเมนูนี้เนาะ ถือว่ามาแอ่วมากอยผ่อกั๋นนะครับ น้ำพริกจี้กุ่งบ้านเฮานะครับ ครับ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับเนาะ กดซับสไครบ์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบ่าวตวยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ